อ่าอยากจะถามโจนะครับอยากให้โจช่วยวิเคราะห์มวยคู่หนึ่งครับผมว่า
อ๋อ
ผมว่าผมเองอยากดูผมว่าหลายๆคนอยากดูโจได้ยินก็คงจะอยากดูนั่นคือคู่ของโจนาธานแฮกเกอร์ตี้กับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าโจอยากดูไหมครับ
อยากดูครับผมไปดูแน่นอนครับที่เดนเวอร์อยู่ไม่ไกล
โอ้โห เพราะอย่างนั้นช่วยวิเคราะห์ให้พวกเราฟังหน่อยครับ
แฮกเกอร์ตี้ตอนนี้เขาเป็นแชมป์ของรุ่นนี้เนาะส่วนซุปเปอร์เล็กเหมือนที่ผมเคยบอกเนาะเขาเป็นแชมป์แล้วเขาเป็นนักมวยที่สมบูรณ์แบบมากๆคนหนึ่งเขามีหัวสมองที่ดีผมว่า ถ้าในความคิดผมเกมการชกคงจะเป็นซุปเปอร์เล็กชนะไปได้เพราะว่าซุปเปอร์เล็กเขา การแก้เกมบนเวทีแล้วก็สมองที่ดีเขาว่าผมว่ายังไงเขาต้องหาทางเอาชนะให้ได้แน่นอน ครับผม
มันจะมีน็อกดาวน์มันจะมี เค โอ ไหมครับ
เท่าที่ดูผมว่าโอกาสห้ายกครบห้ายกมีสูงกว่าครับผม
ถ้าพูดถึงในบรรดานักมวยไทยที่ต่อยในรายการวัน ในมุมมองของโจคิดว่าถ้าในแบบกติกามวยไทยใครน่าจะ ยืนอยู่จุดสูงสุดอะเมื่อเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์คิดว่าใครน่าจะเก่งสุด
สูงสุดเลยเหรอ
ครับ
โอ้ยมันมีคนสู้รถถังได้เลยเหรอตอนนี้ใช่ไหม
โอ้โห นี่นี่เหมือนตอบแล้วใช่ไหมเนี่ย เหมือนตอบแล้วมั้ย
เหมือนตอบผมมองว่ารถถังอยู่อันดับสูงๆเลยรถถังกับซุปเปอร์เล็กเอา
อืม
มองยากถ้าเป็นกติกามวยไทยก็
อืม
สองคนนี้
แล้วถ้าเป็นคิกบ็อกซิ่งครับ
ผมก็ยังให้สองคนนี้อยู่เหมือนเดิม
อืม
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นคิกบ็อกซิ่งในแบบต่างต่างประเทศอันนี้ให้ตัว choice ตัวเลือกประมาณสามคนครับอย่างเออร์เซลริเจียนเออร์เซลน่าโจน่าเคยต่อยเนาะ
ใช่ครับผมเคยชก
ชิงกิรอซอฟโจน่าจะเคยต่อยแล้วก็อ่าใครสักคนอ่า เปโตรเซียน เปโตรเซียนเปโตรเซียนมาหลัดอ่าสี่คนคุณคิดว่าสี่คนนี้ใครน่าจะ
มาลัด
ถ้าเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์นะใครน่าจะยืนอยู่บนห่วงโซ่สูงสุดเลย
ตอนนี้ผมยังมองว่าเป็นเชียงกิจนะครับ
ชิงกิตเหรอ
ใช่ครับถ้าความคิดผมตอนนี้
อืม โอเคครับสุดท้ายนี่ครับสุดท้ายนะครับฝากบอกอะไรถึงแฟนๆมวยที่ วันนั้นก็น่าจะตามเชียร์คุณไม่น้อยเลยนะ
โอ้เตรียมตัวดีมากครับทั้งผมทั้งคู่ต่อสู้ครั้งนี้สนุกแน่นอนครับผมมามาเชียร์กัน
สุดท้ายจะไม่ท้ายสุดครับขอคำคมหนึ่งคำครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเรื่องคำคมก่อนนะผมไม่เคยคิดคำคมเลยนะมีแต่น้องมานะน้องไปคิดคำคมมาให้ผมพูดโอ้น่ากลัวชิบเป่งเลยไม่เคยกลัว
ไม่รู้แล้วไม่รู้แล้วตอนนี้คุณอยู่ในตกอยู่ในสาวะจำยอมแล้วต้องให้แล้วต้องให้คำคมแล้ว
ไม่มีเลยโอ้อะไรดีวะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เอาโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
ไม่มีจริงๆ
ไม่มีเลย
ไม่มีไม่รู้จะพูดว่าอะไรดี
โอเคครับโอเคครับ